สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวของที่อันตี้แตนให้กันค่ะ ซึ่งอยู่นี่ค่ะ นี่นะคะชื่อว่า Yummy Land นะคะ ซึ่งมันก็มีตัว Secret ให้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าเราจะได้ตัวอะไร ซึ่งอันนี้เอามาจากอเมริกานะคะ เราจะมาแกะกันเลยค่ะ น้ำหอมทาตัวค่ะ
เฮ้ยแค่เปิดก็ได้กลิ่นแล้วอะ
หอมมากเลยค่ะ กลิ่นอันนี้ได้ นี่ค่ะ เราได้สีชมพูค่ะ ซึ่งไม่ค่อยอยากได้สี หอม เปิดยังไงคะ
ไหนโชว์ก่อนโชว์ก่อนว่าหน้าตาเป็นแบบไหน
สามารถทาแบบนี้ได้ค่ะ แต่ว่า อ๋อ เปิดได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็หาข้อมูลเจอแล้ว เราก็จะมานวดถุงที่เป็นโซดาก่อนค่ะ เรามานวดกันเลยนะคะ นวดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ข้างใน กันค่ะ ซึ่งแม่เพื่อนๆมาหาข้อมูลแล้วนะคะ ว่าต้องใส่นี้ก่อน แล้วค่อยเอาอันนี้ค่ะ ต้องนวดอันนี้ไหม เรามานวดกันเลยค่ะ มาตัดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ออกได้แค่นิดเดียว แม่ช่วยหน่อย นี่ค่ะ ต้องให้แม่ช่วยนะคะ ไม่งั้นมันจะหกนี่ค่ะ เราก็ได้เป็นแยมช็อกโกแลตแล้วระหว่างนี้แม่ก็เทให้เพื่อนๆอยู่นะคะ ต่อไปเรามาใส่กลิ่นกันค่ะ ปิดฝาค่ะ
ปิดฝาแล้วทำไง
เช็คขอโยเอาเมเอะด้วยค่ะ Oh no.
หอมไหม
นี่นะคะก็จะให้แม่ปิดให้ค่ะ
เสร็จแล้วหรอกเอาเปิดฝานะมาทาตรงไหนได้บ้าง
ทาได้ทุกส่วนเลยค่ะ โอ้
โห เราปิดแน่นไหมก่อนสีขาวอะ ไหนไหนเอาสีขาวมาดูก่อนแป๊บนึง
เรามาทากันต่อเลยค่ะ
หอมไหม สรุปหอมไหมเนี่ย
ขึ้นจมูก
เอาขึ้นจมูก
แม่ก็ลองดู
ต้องถูอย่างนี้ต้องถูอย่างนี้
แบบนี้ โอ้ ไม่ขึ้นจมูกแล้ว
โอเคเอา ชอบไหมคะเนี่ย
ชอบมากเลยค่ะให้ทายค่ะเพื่อนๆพูดคำว่าซึ่งไปกี่รอบ
เดี๋ยวเราจะมานับกันปะปิดคลิป
ปิดคลิปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ